ซื้อบอร์ดเกมมาแล้วแฟนไม่เล่นด้วยทำยังไงดีครับ สวัสดีครับก้องกบบอร์ดและบ่นครับวันนี้จะมาคุยหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อบอร์ดเกมของเรามาแล้วเราอยากจะเล่นกับแฟนมากแต่แฟนไม่เล่นด้วยให้ทำยังไงนะครับคำตอบผมก็คือหาอย่างอื่นทำครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้กวนตีนคุณแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าบอร์ดเกมเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้พวกเรามาอยู่ด้วยกันนะให้เราไม่ต้องมานั่งมองหน้าจอให้เรามามองหน้าด้วยกันมีเสียงหัวเราะมีความเฮฮามีสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะอินกับบอร์ดเกมและหลายครั้งเนี่ยควรจะเริ่มแบบลองโชว์เล่นเนียนๆนะหรือบางทีก็ยอมฝืนขอลองเล่นกับเราหน่อยหรือบางทีคุณก็แอบเนียนนะกางกระดานเสร็จแล้วมาเล่นกันไหมก็มีนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้จริงๆเนี่ยคือเกมกระดานเนี่ยมันมีรูปแบบแตกต่างกันหลากหลายมากแล้วก็ถึงแม้จะมีรูปแบบต่างๆนานามากมายเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะชื่นชอบการเล่นแบบเดียวกันคุณอาจจะชอบแบบนึงเขาอาจจะชอบแบบนึงหรือเขาอาจจะไม่ชอบเกมกระดานเลยก็ได้สิ่งที่ผมพยายามจะพูดก็คือการที่เราบังคับให้ใครอ่ะมาเล่นบอร์ดเกมกับเราอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่การใช้เวลาร่วมกันจริงๆก็ได้แต่มันเป็นเพียงการแค่บังคับให้มาอยู่ด้วยกันลองถามตัวเองนะครับว่าคุณน่ะ หยิบเกมกระดานมาเพราะว่าคุณน่ะอยากใช้เวลาร่วมกันกับเขาหรือเพียงอยากจะให้เขาอ่ะมาใช้เวลาเล่นกิจกรรมงานอดิเรกของคุณ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้เวลาร่วมกันเนี่ยมันมีกิจกรรมต่างๆส่วนกลางมากมายที่คุณอาจจะเล่นด้วยกันได้อาจจะเป็นเดินห้างอาจจะเป็นดูหนังฟังเพลงหรืออะไรหลายอย่างอ่ะคุณลองไปทำกิจกรรมของเขาแล้วอ่ะมันจะสนุกกว่าที่คุณคิดก็ได้นะซึ่งผมคิดว่าการที่เราอ่ะมานั่งจับเข่าคุยกันว่าเฮ้ยเราจะไปทำอะไรร่วมกันดีอ่ะก็เป็น quality time ที่ดีแบบนึงนะครับซึ่งแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันนะครับก็อยากจะให้เกมกระดานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมพวกคุณนะแต่ว่าถ้ามันไม่ work อ่ะก็เปลี่ยนเถอะ